แล้วแต่เธอ
พี่น้อง
นี่หอมมึงวะ
สิผูกแขนอะไรพี่น้องเอ้ย บัดนี้เข้าสู่พิธีผูกแขน
ออกมาสิ
มันคนเต็มเฮียน
แขก 7-8 คนก็ยังว่า ผูกพอดีแล้ว ฮีตแล้วนะซื่อ ผูกพอดีเอิ้นขวัญซื่อกันเนาะ
ให้สิเอิ้นขวัญเฮ้ย
เออ
กาเอาในสิ่งถ้ามันว่าในคันแล้วก็จบเลยเนาะ
เออ ก็ให้ผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละเว้า
ที่มีแฮงแล้วก็พอ
ไปแม่ เอาเอา
สาธุเนาะ ตั้งแต่นะโมเนาะ คุณพระพุทธพระธรรมเนาะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอน้อมในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์ สาธุ คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์เนาะ เขาถือศาสนาพุทธเนาะ
โดย
เป็นสิริมงคลเนาะ ผูกแขนอีนางโพสี ให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
เอา จับ พากันจับ
เกียบตาย เขาลงแดน
เป็นสิริมงคล
เนาะ จับรถมาอยู่ไกล
มื้องามยามดีเนาะ ผูกแขนอีน้อยให้อยู่ดีมีแฮง หายพยาธิโรคา สาธุ
ผูกก่อนผู้เฒ่า
กระตุกมันเลย
กระตุกน้ำข้าวปุ้นเอามาปกไว้
เอาขันมาเลยนะ
ขันไม่ใช่ขันมึงนะ จานมึงนะ
ตัวผายผูกแขนโพสี จับไข่ไก่ คอมันบ่สี
ใส่ไข่นะ จับไข่ไก่นะสี
ใส่เข่าใส่ไข่
ใส่เข่า
ยาว
ใส่มือมัน เอาเข่าใส่จกมันคันไป
บ่มีขัน เอากินหลายๆ มีแฮง จังได้ไปเที่ยวอีก
ไปเที่ยวยังได้ผายผูกแขนสิผูกคอมันไว้อยู่หั่น
ผูกมันก็บ่อยู่ คันบ่เอาโซ่
นะ
เอาโซ่ละไว้เนาะ
โอ้ย เอาขันนะนะ อยู่ดีมีแฮงเลย
บ่ให้มันไปกินนั่น น้ำกระทอกกระท่อม พี่น้อง อยากเอาโซ่ละมันไว้
มันเซากินเนาะ
มันเซากิน
มันโตได้ สิเป็นตาเอาในเสียงละข้างหน้าเนี่ย อาบนั่นล่ะ อยู่ดีมีแฮง มันรวมแน่ โอ้ย
บอกยืน มันยืน
บอกพ่อหน่อยฟังความเด้อ บัดนี้ยาย
อยู่ดีมีแฮงแล้วบาดนี้ส่วงเช้า
บ่ให้เฮ็ดคือเก่า ตั้งใหม่
บ่ให้ไปเที่ยวบ่ให้ไปเลาะ
เออบ่ให้ไปหลอก
จังไปขอทานกับละสาว
สิไปขออยู่สวรรค์
มึงไปเล่นไฮโลกับอีต่วนพูนา
ไปหาลิมาให้โลกกูคอนำบาฮิตเศร้าพัดเกี่ยงตู้กูเฮ็ดกับนอน มึงเป็น
ให้เกี่ยงตุนะเฮ้ย
มึงเกี่ยงตู้
หุ้ยกะละแม่
สิไปสวรรค์ว่าถ้าขอทานพอได้เจ็บไปอันพ่อว่าซะ
ขัวบ่เฮ้ย เฮ้ยมึงกินดิบยุปานขัวบ่
บ่กินนะ
มึงบ่กินบ่
บ่กินดิบขัวเอา
ขัวเอา
ดิบนะนางบ่กิน
บ่กินดิบ
เออบ่แม่นว่านางบ่กินข้าว <laughs> เดี๋ยวนี้นะแล้วสินั่งเฉยอยู่ทางไหนกันเลย
อายซีกูสิผูกให้มึงบาดนี้
มันยังเว้าเป็นกว่าบักหำน้อยหากบักหำน้อยบัดมันอยากเว้ามันก็เว้าอยู่
สิผูกข้อมันไว้มันจะสิบ่ได้ออกไปหาปาร์ตี้
คือสิเสือกสั่นแท้
พังได้อายเว้านะ
บ่แม่นสิว่าเฮาอยู่แจ้วัดนี่มาโลดมาโลด
เป็นตา
อ้าว อยู่ดีมีแฮง
อันเสี่ยวกันอันไปนำกันตลอดอยู่หากอัน
แม่ก็ยังเว้า
แม่ข้าง
ลูกก็พัง
เอาต้องการอะไรอยู่ในกันตรงนี้
เออมีกันสำนี่
กันตรงนี้มึงก็คิดว่าเวลามึงสิตายแล้วไปพามึงไปหาหมอนั่นแหละ
มันน่าน่าไหนเกิดมาเสีย
พังแล้วมันดัง
เฮ้ย มาเป็นสิผูกแขนให้
เออ
เออไอ้ซูยังนั้นผูกผ้าป่าย
แค้นน่ะถ่ายให้ผูกให้ละเจ้าบ่ใช่จะเข้ากับผูกให้ละเจ้า
ไปชัวร์มาเขาไปชัวร์ มันก็ได้ เอาผัวใหม่คือกัน
จ้าไปเถอะ
อืม
มันพาไป
เขาก็ผูกสะพานแค่นี่แหละ
เออผูกสะพานผูกแขนนั่นแหละยาย
แค้นอะไรให้มันยืน ดีไม่แห้งแต่ถ่ายผูกแค้นน่ะก็ดีใจแล้วนะ
เด้อคือบ่ให้แพ้ให้เตือนเด้อ
บ่ให้แพ้ให้เตือนละ
ใส่ไฟเพิ่น ดีมีแฮง
ใช่มันแน่
เอื้อเด้อเอ้ย
สิแม่
เบิ่งได้แห้งโตไปนี่แหละใส่พอ
เออผมบอกแล้วมียังก็ไม่แต่ซุยก่อนหมู่โลด
โอ้ให้มันแน่
สองลูก
ไป
เอาน้องอันเอาไอ้ขึ้นมาแล้วโง่เอาไปอีก
ไปถามมันบ่มีลายเนาะผู้เดียวมันจังหวะจักสิเฮ็ดได้ใด
เอารถมาหมู่บ่แล้วเนาะเฮากัน
อยู่ดีแห้งเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยไผ่ผูกแขนยาวเลยนะเฮ้ยพอดีผูกข้อผู้ซีเมียเนาะ
เออผูกข้อไว้ โย่เฮ้ยผูกข้อไว้กับบ่อยู่เฮ้ย คำอยากไปนะ
เอาแกะเอาไป
พี่น้องปองปาย
เขาว่าเขาจะได้แล้วก็บอก
ลูกมีบาปมีกรรมให้อยู่แต่นั้น
อันนี้ขอขมาแม่ ผูกแขนแล้วด่ากันต่อ
ด่าก็บ่ให้ด่า
ลูกก็จักแม่ จักแม่ไม่ได้กัน ลูกก็จะเฮ็ดอะไร
กูบ่ทันผูกให้มึงไงนะเฮ้ย
มากกะเฮาแหละ
เออเนี่ยบ่ทันผูกให้สีฟ้าอีนี่ดาว
แม่
มันก็กำเฮาเลย
ได้เฮ้ย กูใส่ให้มึงคืนตัวนี้เออกูสิไว้เป็นควัน ตัวนี้ให้ตัวนี้ที่ตัวเขาที่ตัวเขาเด้อ ดีแห้งนะ อีโศก อีโลกให้ไทย คนใหม่นะบัดนี้หันให้แห้งเฮ็ดคือเก่าแต่นี้ต่อไป
มันจะได้ไข่ทำไมไข่นะถูกแล้วแต่ช่วย
อ้าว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 
เอาถามอ่ะ โน้ห้าม มาห้ามไปจากได้ไข่ผูกแขนบ้างไหมไม่ใหญ่ผูกแขนมั้ย
แล่นเห็นได้ป่ะนี่กิน
แขนหันมาถาม
กินเขาพี่น้องเอ้ย
แม่เจ้าเนี่ยใช้ใช้ถูกอ้าว เป็นน้ำก็จะยังจะหา
นินมึงได้จะญาติไข่ไก่กูนิน ฮะ
เรื่องว่าแม่ใหญ่ผูกนะ โอ้ เดินกับบ่ดึง
แล้วแล้วบ่เนี่ย
แล้วแล้ว แล้วแล้วเด้ จบพิธีรีตองเหรอเด้
จบที่พี่น้อง
อืม
น้องโพสีออกจากโรงพยาบาล เกลียดตาย
ตายวะ
เกือบตาย
กินเลือดกับเสี่ยวมึง
เออ
เป็นอาคารเมือง
ที่กระดูกเสี่ยวใช่ปะ เสี่ยวบ่ไหวนั่งอยู่กับเสียงหูผีหูผีอยู่กูเมื่อก่อนมาว่ะ
เอากินรถไปปิ้ง
กินไหม
เฮ้ยร้อนลงมาพี่
ชี้มือเจตวน
กินกินกินยายเก็บเงินลูก
กินตอนได้เฮ้ย
ข้าวปุ้นเอามาน้ำลังลูก กินยายกิน
กินสี
กระปุ่นกาเอาหวยขึ้นมาโลดตัวเอ้ย
เจ้า
กระปุ่นเลย
กินเถา
กินเลยสีขาวนะ
เขาเจ้าตักกินมาตักกินโลดบ่ต้องย่อไป ตักกินโลดถ้าอยากกระตักสิ
มากินตวน
กินกิน ใหญ่ก็มีตักไปเลย
เราสิกินมึงกันเลย ก็ไป
เอาแม่เอาให้บักผ้า โอ้ยว่าจะใส่กระจกสูง จะแบบเอาลงไปอ่ะ ข้างกระเทียนไปอันกระจกอีกมั้ยมาแม่มากระจก
เอาไปใส่สิ จวน
นี่มาต่อย
ไม่ใช่
นี่สิเอาไปเนาะไปเนาะนี่
กระปุ่นนะเซ
นั่งรถไม่ตรวจ
เลยถ้าอยากจะให้เขากินมาทุย
เอาไม่เอา
ตั้งเขาบอกหมังกินดูก็บอกฝานะ
เลยนั่นยังอยู่ในหม้อเลย
เบิ่ง
ให้เป็นคนซอยปลาในตรวจซอย
ใช่โต๊ะนะ
หม้อลูกก็
กิน
เมื่อกี้หอดซอยไว้แต่เมื่อคืนนี่ใส่ตู้เย็นเมียน
บางยอดยังไม่ทันไปประเด็นนี่
เก็บอยู่เฮ้ยเนื้อ
เนี่ยคือบอกกินคือ
กินเถากินเฮาถ่ายคลิปใช่ไหม
หยังแวว
ต้มโต๊ะนั่นบอก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าอิงแม่
เอาพูดนะเอาอันถ้วยอยู่ ตอดอาไก่นะ
เอาลูกเอาบ่วงมาให้เจ้าทุย
อ่ะผ้าอ่ะ มากินเนี่ย พี่ถ้วยนะตอดแล้วจะให้แน่ขอบคุณนะ
เอาขอบคุณไปน้องชายเต็งแน่เฮ้ย
ทำไมเขากินเลยลูก
เรียกเรียกได้น้องชายเต็งนะเฮ้ย
เจ้าทุยบ่วง
ขอบคุณไปน้องชายเต็ง
ให้ปูนโอเค บาย
ยัง อยากกินได้
พอลูกละ พอลูกละ
รู้ว่ามากต่างกัน เขาบอกกินเองแซ่ หัว
ถ้าตอดเอาให้นะนะ
ไปกินโลดอยากอ่ะ
แซ่บไข่พูดมา